ตอบแม่บ่ได้ ว่าอ้ายไปไสบ่มา เพิ่นเที่ยวมาหา คือเก่าอยู่บ่อีนาง แม่เที่ยวถามข่าว เมื่อเห็นน้องคอยมองทาง อยากบอกว่าอ้ายเหินห่าง ก็ยังเขินใจทุกที ก็พอตอนที่สองเราเริ่มเที่ยวหา กัน แม่ห้ามบ่หัน ประกันอ้ายเป็นคนดี จนแม่ยอมปล่อย ให้คบหากันนานปี อยู่อยู่อ้ายมีซีรี บ่มีถ้อยคำลำลา ยามคิดพ้อหน้าโทรหาก็ปิดมือถือ ฝากข้อความลือ ฝากแล้วก็บ่โทรหา งานหลายแท้บ่คือบ่ติดต่อกลับมา ทุกวันน้องเฝ้าหลบหน้า เวลาแม่ถามถึงอ้าย ตอบแม่บ่ได้ ว่าอ้ายเป็นหยังบ่มา อ้ายบ่รักษา สัญญาว่าฮักจริงใจ ทิ้งให้น้องอยู่ กับรักข้างเดียวหรือไร คิดฮอดจนอยากร้องไห้ แต่อายสายตาแม่ มอง